ย้อนไปเมื่อครั้งอดีตกาลที่กรุงสาวัตถีมีเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่ชื่อว่าอานนท์เขามีสมบัติมหาศาลถึง80โกฏแต่กลับเป็นคนที่ตระหนี่ถี่เหนียวถึงที่สุดทุกๆครึ่งเดือนอานนทเศรษฐีจะเรียกญาติพี่น้องและบุตรชายที่ชื่อว่ามูลสิริมาประชุมแล้วก็กล่าวสั่งสอนเสมอว่าพวกเจ้าอย่าหลงคิดว่าทรัพย์40โกฏที่เรามีอยู่นี้มากมายแล้วอย่าได้ให้ทรัพย์ที่มีรั่วไหลออกไปจงพากันหาทรัพย์ใหม่เพิ่มพูนเข้าเรื่อยๆแม้เพียงเงินกหาปณะหนึ่งหากปล่อยให้หมดไปก็อาจจะพาทรัพย์ทั้งหมดให้สูญสิ้นไปเขามักจะยกตัวอย่างให้ลูกฟังว่าเหมือนยาหยอดตาที่หยดลงไปทีละหยดในที่สุดก็หมดไปเหมือนปลวกที่กัดกินไม้ทีละเล็กละน้อยจนพังพินาศไปเหมือนผึ้งที่หอบเกสรทีละน้อยและสุดท้ายก็เต็มรวงด้วยเหตุนี้เขาจึงย้ำเสมอว่าผู้ที่ฉลาดควรเก็บงำทรัพย์ไว้อย่างเหนียวแน่นแต่แล้วเมื่อวันหนึ่งความตายมาถึงอานนทเศรษฐีก็สิ้นชีวิตไปโดยไม่ยอมบอกที่ซ่อนขุมทรัพย์ใหญ่ทั้งห้าแก่บุตรชายเลยเพราะความตระหนี่อันเป็นมลทินในใจทำให้เขาไปถือกำเนิดใหม่ในตระกูลที่ต่ำต้อยเป็นลูกของหญิงจันทานที่เกิดที่บ้านเล็กๆริมประตูเมืองนั่นเองฝ่ายพระราชาเมื่อทราบข่าวการตายของอานนทเศรษฐีก็ให้เรียกมูลสิริมาตั้งไว้ในตำแหน่งเศรษฐีแทนบิดาส่วนครอบครัวจันทานที่เด็กนั้นเกิดใหม่ทุกคนในตระกูลต้องทำงานหนักเพื่อแลกค่าจ้างเลี้ยงชีพแต่แล้วแปลกนักตั้งแต่วันที่เด็กนั้นอยู่ในครรภ์พวกเขากลับไม่เคยได้ค่าจ้างเกินกว่าก้อนข้าวที่จะประทังชีวิตเลยเรื่องราวของกรรมเก่าที่ตามสนองจึงเริ่มปรากฏขึ้นทีละน้อย เมื่อเวลาผ่านไปในตระกูลจันทานนั้นมีผู้คนก็เริ่มบ่นขึ้นว่าทุกวันนี้เราทำงานหนักเหนื่อยแต่กลับไม่ได้แม้ก้อนข้าวเกินพอประทังชีวิตเลยคงเป็นเพราะหญิงกาลกินีอยู่ในตระกูลเราเป็นแน่ด้วยความเชื่อเช่นนั้นพวกเขาจึงแยกตัวออกเป็นสองฝ่ายแล้วก็ไล่แม่ของเด็กออกไปอยู่ต่างหากเพราะมีความเชื่อว่านางเป็นตัวกาลกินีไม่นานนางก็ได้คลอดลูกคนนั้นออกมาแล้วก็เด็กคนนั้นก็กลับมีสภาพพิกลพิการมือเท้าตาจมูกปากไม่ได้ตั้งอยู่ตามที่สมควรใบหน้าก็อัปลักษณ์เหมือนกับปีศาจคลุกฝุ่นเลยนะถึงอย่างนั้นผู้เป็นแม่ก็ไม่ทอดทิ้งเธอก็เลี้ยงดูลูกด้วยความยากลำบากอดมื้อกินมื้อวันไหนพาลูกไปทำงานไปเที่ยวขอก็ไม่ได้ค่าจ้างเลยแต่วันไหนฝากลูกไว้ที่บ้านจึงออกไปหาอาหารก็ได้อาหารเพียงเล็กน้อยมาเพื่อเลี้ยงชีพเมื่อเด็กคนนั้นโตพอเดินได้นางก็เลยวางถ้วยกระเบื้องไว้บนมือของลูกพร้อมทั้งพูดด้วยน้ำตาคลอว่า
ลูกเอ๋ย แม่เลี้ยงเจ้ามาด้วยความยากลำบากนัก บัดนี้แม่ไม่อาจเลี้ยงเจ้าได้แล้ว เจ้าจงออกไปขอทานตามบ้านเรือนทั้งหลายในนครนี้เถิด เขามีอาหารเผื่อแก่คนกำพร้าและคนเดินทาง เจ้าจงเลี้ยงชีพตนเองด้วยหนทางนั้น
เด็กน้อยจึงออกเดินทางขอเรื่อยไปจนวันหนึ่งได้มาถึงเรือนหลังใหญ่ซึ่งแท้จริงแล้วก็คือเรือนเก่าของตนเองในชาติที่เป็นอานนทเศรษฐีนั่นเองเมื่อเดินผ่านประตู3ซุ้มแรกก็ไม่มีใครสังเกตเห็นแต่พอถึงประตูที่4ลูกชายของมูลเศรษฐีซึ่งมูลเศรษฐีเนี่ยก็คือลูกของอานนทเศรษฐีในชาติก่อนนั่นเองซึ่งว่าตามศักดิ์ก็คือเป็นหลานของเด็กคนนี้นะกลับเห็นเด็กผู้นั้นก็เกิดความหวาดกลัวร้องไห้เสียงดังขึ้นมาบ่าวไพร่ก็ตะโกนขับไล่ว่าออกไปไอ้กาลกินีพร้อมทั้งเฆี่ยนตีแล้วก็จับโยนไปกองไว้กับหยากเยื่อ บังเอิญในวันนั้นพระบรมศาสดาเสด็จบิณฑบาตพร้อมทั้งพระอานนท์ผู้เป็นปัจฉาสมณะชื่อเดียวกับพระอานนท์เลยแต่ว่าคนละคนกันเมื่อทอดพระเนตรเห็นก็ทรงรู้เหตุทั้งหมดจึงตรัสให้พระอานนท์ไปเรียกมูลเศรษฐีพร้อมทั้งประชุมมหาชนพระพุทธองค์จึงตรัสถามว่า
ท่านรู้จักเด็กคนนี้หรือไม่
มูลเศรษฐีกราบทูลว่า
ข้าพระองค์ไม่รู้จักพระเจ้าข้า
พระศาสดาจึงตรัสเผยความจริงว่า
เด็กคนนี้ก็คืออานนทเศรษฐี บิดาของท่านเองที่กลับมาเกิดใหม่นี้แล
แล้วก็ทรงให้เด็กคนนั้นบอกขุมทรัพย์ทั้งห้าแก่บุตรชายแล้วก็ทรงชี้ให้เห็นว่าความตระหนี่นำมาซึ่งความทุกข์ไม่อาจเอาทรัพย์หรือแม้แต่บุตรติดตัวไปได้เลยจากนั้นพระองค์ก็ตรัสพระคาถาสำคัญว่า
คนพาลย่อมเดือดร้อนว่าเรามีบุตรเรามีทรัพย์แต่เมื่อตนยังไม่อาจรักษาตนเองได้บุตรจะมีแต่ไหนทรัพย์จะมีแต่ไหน
เมื่อจบธรรมเทศนามูลสิริก็ได้เกิดความเลื่อมใสถึงพระศาสดาเป็นสรณคมตลอดชีวิตทรัพย์สมบัติไม่อาจนำติดตัวไปได้สิ่งที่ตามไปได้มีแต่บุญและบาปเท่านั้นความตระหนี่เป็นบาปนำมาซึ่งความเสื่อมและความทุกข์บุญกุศลเท่านั้นที่จะเป็นทรัพย์แท้จริงของชีวิต ย้อนไปเมื่อครั้งอดีตกาลในขณะที่พระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ณกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์เดินทางค้าขายไปยังหมู่บ้านชายแดนแห่งแคว้นกาสีในหมู่บ้านนั้นมีช่างไม้อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากพวกเขากำลังทำงานและพักผ่อนอยู่ในโรงไม้มีช่างไม้อยู่คนหนึ่งเป็นคนหัวล้านวันนั้นเขานั่งถากไม้อยู่มียุงตัวหนึ่งบินมาจับที่กลางหัวโล้นเหมือนบินมาหย่อนลงบนกะโหลกทองแดงยุงก่อความรำคาญด้วยการกัดจนช่างไม้รู้สึกเจ็บมากเขาจึงเรียกลูกซึ่งนั่งใกล้ๆมาว่าไอ้หนูยุงมันกัดพ่อเจ็บเหมือนถูกหอกแทงจงฆ่ามันเลยลูกชายก็รับคำพ่ออย่างไวแต่แทนที่จะตบยุงเขาไปคว้าเอาขวานใหญ่ที่วางอยู่ข้างๆย่องมาด้านหลังพ่อแล้วก็เงื้อฟันลงโดยความคิดง่ายๆว่าเพียงฟันครั้งเดียวยุงคงตายไปด้วยกันเสียงขวานดังแล้วพาดเป้าอย่างน่าเศร้าขวานผ่ากระหม่อมของช่างไม้ไปถึงสองซีกช่างไม้สิ้นใจตายลงตรงนั้นท่ามกลางความตกใจของคนในโรงช่างไม้พระโพธิสัตว์เห็นเหตุการณ์นั้นจึงคิดว่าแม้ศัตรูจะมีปัญญาเขายังดีกว่ามิตรที่ไร้สติเพราะศัตรูคิดก่อนทำแต่มิตรโง่กลับทำร้ายผู้เป็นมิตรโดยไม่คิดพระโพธิสัตว์จึงกล่าวคาถาว่าศัตรูผู้มีความรู้ยังประเสริฐกว่ามิตรที่ปราศจากความรู้มิตรที่โง่เขลาไม่ประเสริฐเลยเพราะลูกชายผู้โง่เขลาคิดจะฆ่ายุงแต่กลับใช้ขวานผ่าหัวพ่อของตัวเองเสีย
ในกรุงพาราณสีเคยมีพราหมณ์ผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง ผู้มีน้ำใจงามทำทานแก่สมณะพราหมณ์ คนยากจน และผู้เดินทางเสมอมา ก่อนออกเดินทางเขาได้สั่งภรรยาว่า
นางผู้เจริญ เธอจงรักษาการทำทาน อย่าให้เสื่อมเสีย
แต่ทันทีที่สามีจากไปภรรยากลับตัดขาดทุกสิ่ง ไม่ต้อนรับภิกษุสงฆ์ไม่ให้ที่พักแก่คนเดินทาง ซ้ำยังพูดจาดูหมิ่นด้วยคำหยาบว่า จงกินคูถ ดื่มมูตร กินเลือด ซากศพเถิด เมื่อสิ้นชีวิตนางจึงไปเกิดเป็นเปรตผอมโซ รูปกายน่าเกลียดถูกไฟกรรมเผาผลาญต้องกินของโสโครก น้ำลาย หนอง เลือด เป็นอาหารอยู่ในเปตวิสัย ด้วยความระลึกชาติได้ นางรู้ว่าเคยเป็นมารดาของพระสารีบุตรในอดีตชาติ จึงไปปรากฏตนต่อหน้าท่าน พร้อมกล่าวทั้งน้ำตา ลูกเอ๋ย แม่ถูกกรรมตามเผาผลาญต้องกินหนองและเลือดทุกวัน ขอลูกจงช่วยทำบุญอุทิศให้แม่เถิด พระสารีบุตรเห็นดังนั้นจึงมีเมตตา ชวนพระโมคคัลลานะ พระอนุรุทธะ และพระกัปปินะไปบิณฑบาตจากนั้นได้สร้างกุฎีสี่หลัง พร้อมด้วยภัตตาหาร น้ำ และเครื่องบริขารทั้งหลายถวายแก่สงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน แล้วอุทิศส่วนบุญให้มารดา ทันใดนั้นเอง เปรตผู้น่าสงสารก็พลันแปรเปลี่ยนร่างกลายเป็นเทพธิดาผู้มีรัศมีกายสว่างไสวงามประหนึ่งดาวประกายพฤกษ์พ้นจากทุกทรมาน ภายหลัง นางได้ปรากฏต่อพระโมคคัลลานะเล่าความจริงว่าตนเคยเป็นมารดาของพระสารีบุตร และด้วยบุญที่ท่านทำอุทิศให้ จึงพ้นจากความเป็นเปรตบังเกิดในสวรรค์ เรื่องนี้พระพุทธองค์ทรงนำมาเป็นอุทาหรณ์แก่บริษัทว่าคำพูดชั่วร้ายย่อมนำสู่ความพินาศแต่บุญทานและการอุทิศส่วนกุศล ย่อมช่วยให้ผู้ล่วงลับพ้นทุกข์ได้จริง
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีโจร 499 คน ออกปล้นสะดมชาวบ้าน หาเลี้ยงชีพด้วยการทำชั่ว ผู้คนเดือดร้อนกันไปทั่ว วันหนึ่ง มีชายรูปร่างแข็งกระด้าง ดวงตาเหลือกเหลือง หนวดเคราแดงสด เขามาหาโจรเหล่านั้นแล้วกล่าวว่า
ข้าขออยู่ร่วมกับพวกท่านด้วย
เหล่าโจรนำชายผู้นั้นไปให้หัวหน้าโจรดู หัวหน้าเพ่งมองแล้วคิดในใจว่า
ชายคนนี้กักขละนักถึงกับสามารถตัดนมแม่หรือนำเลือดพ่อมากินได้
จึงบอกว่า
เจ้าจะอยู่ในสำนักของพวกเราไม่ได้
แม้จะถูกปฏิเสธ ชายเคราแดงก็ไม่ยอมไป เขากลับคอยปรนนิบัติศิษย์ใกล้ชิดของหัวหน้าโจร จนผู้นั้นพาเข้าไปอ้อนวอนให้หัวหน้าโจรรับไว้ สุดท้ายหัวหน้าก็จำใจยอม ไม่นานนัก พวกโจรถูกชาวเมืองกับทหารจับได้ทั้งหมด ถูกส่งตัวไปให้เหล่าอำมาตย์ตัดสิน โทษคือประหารด้วยขวาน แต่ไม่มีใครอยากลงมือฆ่าโจรทั้งหลาย แม้หัวหน้าโจรและพวกโจรเองก็ไม่ยอมทำ สุดท้ายคนเมืองก็หันไปถามชายคราวแดงผู้มีตาเหลือกเหลือง เมื่อเขาตอบว่า ดีละจึงลงมือฆ่าโจรทั้งหมด และด้วยเหตุนี้เขาได้รับทั้งชีวิตรอดพ้น และยังได้ความนับถือจากผู้คนในเมืองอีกด้วย เมื่อชาวเมืองจับโจรได้อีก500คนจากทิศใต้ พวกอำมาตย์ก็สั่งให้ประหารเช่นเคย แต่ไม่มีใครอยากลงมือฆ่าโจรเหล่านั้นเลย จึงมีผู้เอ่ยขึ้นว่า
ครั้งก่อนมีชายคนหนึ่งฆ่าโจร500ได้ เขาอยู่ที่ไหน
คนทั้งหลายก็ตอบว่า
พวกเราเห็นเขาอยู่ที่แห่งหนึ่งโน้น
พวกเราเห็นเขาอยู่ที่แห่งหนึ่งโน้น
พวกอำมาตย์จึงตามหามาแล้วสั่งว่า
เจ้าจงฆ่าโจรพวกนี้ เจ้าจะได้ทั้งเกียรติและความนับถือ
ชายเคราแดงตาเหลือกเหลืองหรือนายตัมพาธาธิกะตอบรับด้วยเสียงหนักแน่นว่าดีละ แล้วก็ลงมือฆ่าโจรเหล่านั้นจนสิ้นได้รับการยกย่องอีกครั้งชาวเมืองพากันคิดว่าบุรุษผู้นี้ช่างเหมาะนักควรทำให้เขาเป็นเพชฌฆาตประจำเมืองจากนั้นจึงแต่งตั้งเขาให้เป็นผู้ฆ่าโจรโดยตำแหน่งได้รับทั้งเกียรติและลาภยศ ตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าจะจับโจรจากทิศไหนทิศตะวันตกบ้างทิศเหนือบ้างตัมพาธาธิกะก็เป็นผู้ทำหน้าที่ตัดศีรษะคราวละ500ร้อยรวมแล้วกว่า 2,000 ชีวิต และเมื่อไม่ใช่การประหารครั้งใหญ่เขายังถูกเรียกให้ฆ่าคนผิดวันละ1หรือ2คนอยู่เรื่อยๆจนเป็นเวลายาวนานถึง55 ปีเต็ม ครั้นแก่เฒ่ามือที่เคยมั่นคงกลับอ่อนแรงฟันทีเดียวไม่ขาดต้องลงแรงถึง 2-3 ครั้งกว่าศีรษะจะขาดทำให้ผู้ถูกประหารทนทุกข์แสนสาหัส ชาวเมืองเห็นดังนั้นจึงปรึกษากันว่า
พวกเราควรจะหาเพชฌฆาตผู้ฆ่าโจรคนใหม่มาแทน เพราะชายชราผู้นี้ทำให้นักโทษทรมานเกินไป
จึงปลดเขาออกจากตำแหน่งเพชฌฆาตตลอดชีวิตการเป็นเพชฌฆาตนั้นตัมพาธาธิกะไม่เคยได้ลิ้มรสสิ่งเล็กน้อยที่คนทั่วไปได้เช่นไม่เคยนุ่งผ้าใหม่ไม่เคยได้ดื่มยาคูใส่น้ำนมปรุงด้วยเนยใส ไม่เคยประดับดอกมะลิไม่เคยทาตัวด้วยของหอมในวันที่ถูกถอดตำแหน่งเขาจึงสั่งว่า
ท่านทั้งหลายจงต้มยาคูใส่น้ำนมให้แก่ข้าด้วยเถิด
แล้วให้คนถือผ้าใหม่มาลัยดอกมะลิและเครื่องหอมไปยังแม่น้ำเขาอาบน้ำชำระร่างกายนุ่งผ้าใหม่ประดับดอกไม้ทาตัวด้วยของหอมแล้วกลับมานั่งในเรือนผู้คนจึงวางยาคูใส่น้ำนมไว้ตรงหน้าพร้อมน้ำสำหรับล้างมือ
ขณะนั้นเอง พระสารีบุตรเถระออกจากสมาบัติพิจารณาว่า วันนี้ควรออกบิณฑบาตไปที่ใดดี พลันเห็นด้วยญาณว่าในเรือนของนายตัมพัทธาธิกะ มีการต้มยาคูผสมน้ำนมและเนยใส จึงคิดว่า
ชายผู้นี้หากได้ถวายทานแก่เราย่อมจักได้อานิสงส์ใหญ่
พระสารีบุตรจึงห่มจีวร ถือบาตรเดินไปยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านของเพชฌฆาตชรา ทันทีที่ตัมพทาธิกะเห็นพระเถระ ใจก็เอิบอาบด้วยศรัทธา เขาคิดว่า
เราฆ่าคนมานานนักทำกรรมหยาบช้ามาก วันนี้พระเถระผู้ใหญ่กลับมายืนอยู่หน้าประตูบ้าน และเราก็มียาคูผสมน้ำนมจัดเตรียมไว้แล้ว เห็นทีควรถวายแก่พระผู้เป็นเจ้าเถิด
เขาจึงน้อมนำยาคูออกไป กราบไหว้พระเถระ นิมนต์เข้ามาในเรือน ตักยาคูผสมน้ำนมใส่บาตร ราดด้วยเนยใสใหม่ แล้วถวายด้วยความเคารพ จากนั้นก็คงยืนอยู่ข้างๆ คอยพัดให้พระเถระ พระสารีบุตรเห็นความอยากของตัมพทาธิกะที่อยากลิ้มรสยาคูเองบ้าง จึงกล่าวว่า
อุบาสกท่านจงดื่มยาคูของท่านเถิด
ชายคราวแดงวางพัดให้อีกคนถือ แล้วดื่มจนเต็มท้อง จากนั้นกลับมาพัดพระเถระต่อ เมื่อพระเถระฉันเสร็จ จึงเริ่มกล่าวธรรมอนุโมทนา แต่ชายชรากลับจิตไม่สงบ รับธรรมไม่ได้ พระสารีบุตรจึงถามว่า
อุบาสกเหตุไฉนท่านจึงไม่อาจทำจิตให้ตามธรรมได้เล่า
ตัมพทาธิกะตอบอย่างเศร้าว่า
ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทำกรรมชั่วร้ายมานาน ฆ่ามนุษย์มามากนัก จิตมัวแต่ระลึกถึงกรรมเหล่านั้นจึงไม่อาจตามธรรมของท่านได้
พระเถระจึงใช้ปัญญาแยบคาย พูดให้เขาคลายโทษทันในใจ ถามว่า
ท่านทำไปเพราะความอยากของตนเอง หรือว่ามีคนสั่งให้ทำ
ชายชราผู้มีเคราแดงตอบว่า
ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าถูกพระราชาสั่งให้ทำ
พระเถระกล่าวว่า
ถ้าเช่นนั้น บาปกรรมจักมีแก่ท่านได้หรือไม่
ชายเคราแดงผู้นั้นเป็นคนจิตทึบ แต่ได้ฟังดังนั้นก็เบาใจ เชื่อว่าตนไม่มีบาปแล้ว จึงเอ่ยว่า
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้นขอท่านจงแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าเถิด
พระเถระกล่าวธรรมต่อ จิตใจเขาไม่ฟุ้งซ่าน จิตเป็นสมาธิดี ฟังธรรมไปปฏิบัติตามไปก็ได้อนุโลมิกขันติ ซึ่งเป็นวิปัสสนาเห็นไตรลักษณ์ในสังขาร แต่ยังไม่บรรลุถึงอริยมรรคอริยผล จบเทศนาแล้ว พระสารีบุตรก็ลุกเดินออกจากเรือนไป แต่ไม่นานนักขณะตัมพทาธิกะตามส่งพระเถระไปได้เพียงหน่อยเดียว นางยักษินีแปลงกายเป็นแม่โคนมวิ่งมาขวิดอกเขาอย่างแรง เขาล้มลงสิ้นใจตรงนั้น ด้วยบุญที่ได้ถวายทานและฟังธรรมในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต เขาจึงไปบังเกิดใหม่ในสวรรค์ชั้นดุสิตบุรี